กี้โชษิตาคัมปนา ผู้ที่ต้องทำการบ้านหนักหน่วงจากการเวิร์กช็อปในการเลือกเพลง และวางเสียงในการร้องเพลง น้องจะเป็นยังไงในรอบนี้
มาดูตอนออนไลน์ไปถ่ายที่ไหนมา
ผมถ่ายที่ห้องนอนครับผม
ถ่ายกี่ครั้งตอนที่ส่งมา
ถ่าย2ครั้งครับ เพราะว่าหอพักที่ผมอยู่มันจะไม่ค่อยเก็บเสียงแล้วทุกครั้งที่ผมถ่ายมันจะเป็นตอนกลางคืนครับผม
วันหลังถ้าจะถ่ายแบบห้องเก็บเสียงอะไปถ่ายห้องเขานู่นเก็บเสียง
ห้องพี่นี่เก็บเสียง
เก็บเสียง
อดควรทรมานขนาดไหนก็ไม่มีใครได้ยิน
ใช่ขนาดพี่เอาหูไปแนบนี่ยังไม่ได้ยิน
นี่แสดงว่าตั้งใจทำห้องมาสำหรับร้องเพลงโดยเฉพาะเลย
ใช่สนใจจะไปดูไหมล่ะ
ไม่ได้
อะไรค่ะ
มาเข้าเรื่องต่อเลย
น้องกี้เตรียมเพลงอะไรมาร้อง
ฝากใบลาครับผม
แชทเฟซเด้งย่ำ6 โมงเช้า บอกว่าเฮาเลิกกันซะเนาะ รีดพาอยู่กันน้ำตาคลอ จนอีพ่อถามว่าเป็นหยังเช็ดน้ำตาพัง แล้วบอกพ่อว่าฝุ่น เข้าตา กำลังสิแชทถามว่าจริงหรือหลอกน้องก็มาบล็อกเฟซนี้ จากกัน เป็นหยังน้องคือเฮ็ดจังสันอายบอกเข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องน้องโพดฉลองความหา ครั้งใหม่ อายเสียใจ บ่มีแห้งไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มัน รินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าผม ขอลา หากอาการทางใจผมดีขึ้นผมสิบืนไปโรงเรียนดอกนา แต่มื้อนี้ขอลา เช็ดน้ำตา ใจ
ขอบคุณครับ
น้องกี้โอ้โห พ่อผมดีกว่า
สำเนียงซุ้มเสียงก็ไพเราะดีนะลูกนะแต่ว่าอาการมันจะเบาๆไปหน่อยนะเสียงอะขาดพลังเสียงเหมือนก็ไม่มีแรงเอาละยังไงยังไงก็ขอให้
โชคดี
ขอบคุณครับ
จากที่ซ้อมวันนั้นนะคะกับวันนี้ วันนั้นรู้สึกว่ามีความกังวลน้อยกว่า วันนี้สีหน้ากังวลเยอะเลยแหละ และเสียงต่ำมันตกเยอะเลยนะ แต่ต้องบอกว่าอารมณ์เพลงได้แล้วก็เอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ
จากพี่โอ่งนะคะ ต่อไปค่ะ พี่สามารถ
วันนี้นะครับน้องกี้อารมณ์เพลงดีกว่าวันที่ซ้อม แต่เรื่องเสียงนี่ วันนี้ประคับประคองมากเกินไปนิดนึง แล้วก็ไม่มีแรงที่จะขับมันออกมา อีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้เผื่อเข้ารอบต่อไปนะครับ ไมค์ใกล้ปากไม่ดีสำหรับน้องกี้นะครับ โทนเสียงเราย่านต่ำมันเยอะ
ถือว่าทำได้ดีนะครับ เรื่องอารมณ์เพลงแล้วก็วันนี้ใช้ body ใช้ร่างกายได้ดีนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ถ้าร้องได้ดีนี่ถือว่าจะสมบูรณ์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็กลับไปทำการบ้านนะครับ เรื่องการร้องเนาะนอกนั้นดีแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คณะลูกขุนฝั่งประชาชน
สิ่งที่เด่นมากเลยในตัวเขาแล้วก็เหมาะกับการที่จะเป็นศิลปินมืออาชีพได้เลยนั่นก็คือบุคลิกเราชอบมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วรับงานไหมรับงานร้องเพลงทั่วไปไหม
ก็รับงานอยู่นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ โทรมาติดต่อผมได้ที่เบอร์โทร 0825564090 ครับผม แล้วก็ Facebook นะครับ CHOSITA KUMPNNA ครับผมโชษิตาคำปนาครับ